สมมติว่าบางคนบอกว่า ตายแล้วศูนย์อ่ะไม่เป็นไรเจ้ากันไป แต่ถ้าตายแล้วไม่สูญ คนไม่ได้ทำบุญไว้เนี่ย ไม่อ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่เจ้าแต่อย่างนั้นแหละอย่างอ่าอย่างหัวหน้าชั้นบอกงั้นแหละอ่า อ่าเพราะฉะนั้นนี่เราเผื่อเหนียวเรามาทำบุญซะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ ไปอยู่ในเทวโลกนี่นะจ๊ะ มันจะต่างกับเมืองมนุษย์ ถ้าเราสั่งสมบุญน้อยเราเป็นเราจะไปเป็นเทวดาที่มีศักดิ์ต่ำนะ มีศักดิ์น้อยมีบริวารน้อยมีเทวรถคันเล็กๆนั่งรถอีแตนไปอย่างเงี้ยนะ ต้องจอดข้างทางนะให้โลเซลลูลอยเข้าไป เทวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่ น้อยเนื้อต่ำใจในเมืองมนุษย์เนี่ยมันแค่ไม่กี่สิบปีก็ตายแล้ว แต่น้อยเนื้อต่ำใจในเทวโลกที่เป็นเทวดามีศักดิ์น้อยนี่ อือหือ เวลาประชุมกันในเทวสภานี่ โน่นนั่งห่างสิบสองโยชน์เงี้ย โยชน์หนึ่งสิบหกกิโลคูณกันไปเถอะ ไกล ไกลมากเลยเนี่ย เพราะว่า บุญน้อยกว่า เทวดาสัพผู้มีศักดิ์ใหญ่ รัศมีของเขามีมากกว่ารัศมีน้อยก็ต้องถอยไป ถอยไปเรื่อยๆเลยเนี่ย จะเป็นน้อยอกน้อยใจแบบนั้นยาวนานหรือว่าเราจะไม่น้อยใจ ด้วยการสร้างบุญใหญ่กันซะเอง และบุญที่เราทำเองกับบุญที่เขาอุทิศไปให้นี่นะจ๊ะมันต่างกันนะ ทำเองเนี่ยมันจะได้เน็ตเน็ตแต่ถ้าเขาอุทิศไปเนี่ยบางทีเราเผลอลืมไป ลืมอนุโมทนา เราได้นิดนิด แล้วบางทีบุญนั้นต้องไปคอยก่อนกว่าเราจะปลื้ม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะจ๊ะ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนี่ศึกษากันไว้ให้ดี ไม่ศึกษาไม่ได้เพราะมันเกี่ยวข้องกับตัว